บางทีเราก็แค่อยากจะสนุกสนานกับอารมณ์ของการยิงธนูใช่ไหมครับ ผมก็เป็นอย่างนั้น แล้วถ้าคุณเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เราก็คงอยากได้คันธนูที่มัน ทนทานใช้งานได้จริงจัง ไม่ต้องหรูหราแฟนซี ไม่ใช่ธนูแข่งขันอะไร แนะนำครับคันนี้เลย ถ้าคุณชอบแบบนั้น Hoyt Torrex ครับ จะว่าไปแล้ว Hoyt ก็คือผู้ผลิตธนู compound ที่ดีที่สุด บริษัทหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ และเจ้า Torrex ที่อยู่ในมือผมนี่เป็นธนูรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Hoyt เป็นธนูเราเรียกว่าเป็น workhorse หรือว่าระดับม้าใช้นะครับ ก็คือเป็นธนูที่ออกแบบมาให้ใช้งานจริงจัง ไม่มีอะไรแฟนซีครับ แต่ว่าแข็งแรงทนทาน สู้งานหนักนะครับ ยิงสนุกแม่นยำ ทนทานนานนับปีนับสิบปีเลย เราคุ้นเคยกับคัน Hoyt มาอยู่แล้ว เรารู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ เจ้า Torrex เนี่ย ใช้เทคโนโลยีล่าสุดที่ Hoyt สะสมมา ดีไซน์ของคันนี้ก็จะเห็นนะครับว่า มันถอดแบบมาจากคันรุ่นท็อปของ Hoyt ในรุ่น สองสาม ปีที่ผ่านมานี่เอง แล้วก็ใส่อุปกรณ์ดีๆมาให้เราลองใช้กัน เดี๋ยวลองมาทำความรู้จักกับ Hoyt Torrex กันครับ Hoyt Torrex เนี่ยเป็นคันที่กระทัดรัดมากครับ ความยาว สามสิบจุดเจ็ดห้า นิ้ว กระทัดรัดเลยล่ะ ที่เราจะพกพาไปทุกที่ ทำจากอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ทั้งคันนะครับ แข็งแรง ไม่เสียชื่อ Hoyt แน่นอนนะครับ ลิ้มก็เป็นลิ้ม Hoyt ที่เป็น split limb นะครับ ที่เราใช้กันมานับสิบปี เรารู้ว่ามันทนทานขนาดไหน นะครับ ใช้งานไม่ต้องกลัวเลยมันจะแตกจะหักจะพัง ข้อดีของ Torrex นอกจากความทนทานแล้วนะครับ มันคือการที่จะง่ายที่จะปรับให้เข้ากับตัวทุกคนที่จะยิง Torrex ครับ เพราะว่ามันสามารถปรับระยะดึงได้ตั้งแต่ ยี่สิบหก นิ้ว สำหรับผู้หญิงนะครับ หรือผู้ชายตัวเล็กๆ ไปถึง สามสิบ นิ้ว ซึ่งคือผู้ชายตัวโตๆระยะดึงยาวๆนะครับ ถ้าคุณสงสัยเรื่อง draw length ลองไปดูนะครับ เรามีวิดีโอที่แนะนำการวัดการคำนวณ draw length สำหรับน้ำหนักดึงนะครับ เราก็สามารถจะเลือกได้ ตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบ ปอนด์ สี่สิบถึงห้าสิบ ปอนด์ ห้าสิบถึงหกสิบ ปอนด์ แล้ว หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปอนด์ เราสั่งคันมานะครับ เราจะสามารถปรับน้ำหนักดึงเนี่ยปรับเองได้ในช่วง สิบ ปอนด์ แต่ว่าต้องระบุไปก่อนว่าเราอยากได้ช่วงไหนนะครับ คัน Torrex เนี่ย จะมี speed หรือว่าความเร็วลูกธนูสูงมาก ถ้าเทียบกับธนูในเกรดเดียวกันนะครับ ก็คือ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ฟุต per second นะครับ ซึ่งเร็วมากนะครับ อันนี้เป็นหน่วย ไอ บี โอ ที่เขาวัดตาม standard ของธนูทั่วไป Torrex เนี่ย มาเป็นชุดเลยครับ เพื่อให้ยิงได้ง่าย ไม่ต้องคิดมากว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไร อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ มีเนี่ยครับ Ultra Race เป็น drop away ของ Hoyt นะครับ ซึ่งยิงแล้วมันก็จะตกลงเอง อย่างนี้นะครับ ก็จะไม่กีดขวางลูกธนูเลย ดีมากตัวนี้ ศูนย์ ห้า pin ของ Fuse นะครับ ให้มาเลย นี่ดีมากครับตัวนี้ของดีเลยล่ะ แล้วก็มี Quiver ของ Fuse นะครับ ใส่ใส่ลูกธนูได้สี่ลูก อยู่ข้างๆนี่เลย สามารถจะถอดออกได้เวลาเราเคลื่อนย้ายธนูนะครับ มาประกอบเข้า ก็ง่ายๆเลย ไขน็อตเข้าไป มี สลิงหรือว่าสายรัดข้อมือนะครับ ไม่ให้ธนูหลุดออกจากมือ มี stabilizer ยางขนาด ห้า นิ้วมาให้ด้วย ครบชุดครับ ถ้าชุดนี้จะให้ยิงได้เนี่ยก็ขาดอีกสองอย่าง ก็คือลูกธนูนะครับ ไม่มีมาในชุดนะครับ แล้วก็ release เราปล่อยลูกธนูอีกหนึ่งอัน แต่ว่าที่อาร์เชอรี่ไทยเราเนี่ยก็มีจัดแบบ ready to shoot ชุดไว้เลย ชุดแบบ ready to shoot ไว้ให้เลย รวมลูกธนูแล้วก็ release ด้วย ลองดูได้ครับ ลองยิงกันดีกว่าครับ อันนี้ Torrex จับจอเล้งเข้ากับผมแล้วนะครับ แล้วก็ ลองดูซิว่า เป็นยังไงบ้าง อย่างที่บอกนะครับ Torrex มาเป็นชุดแล้วที่จะเพิ่มก็คือลูกธนู แล้วก็ release แบบรัดข้อมือแบบนี้ อันนี้ที่อาร์เชอรี่ไทยเราจัดเป็นชุด ตอนจะยิงนะครับ ก่อนดึงเนี่ยให้เอานิ้วไว้ข้างหลังไกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าตอนที่เราดึง ออกแรงเยอะ เราจะเผลอไปลั่นไกได้ครับ อืม ดึงง่ายเลยครับ อันนี้ตั้งไว้ที่ห้าสิบปอนด์แต่ดึง มาสุดแล้วผ่อนแรงมากสบาย นิ่มครับ ใน สำหรับคันราคาระดับนี้นะครับ ผมว่าเป็นคันที่ยิงดีมากๆคันหนึ่งเลย อันนี้เป็น Race แบบ drop away นะครับ พอเรายิงมันจะกระดกลงเพื่อจะหลบให้พ้นแนวปีกลูกธนู ก็จะทำให้ลูกธนูเนี่ยวิ่งไปราบเรียบมาก ดึงง่ายมาก มันหนักในช่วงสุดท้ายนิดเดียว พอดึงสุดเข้า anchor นะครับ เบา จังหวะที่หลุดไป นิ่งมาก นิ่มมาก ดีเกินราคาเลยครับ นี่ครับ ยิงมาสามลูก ใช้ได้เลยครับ เป็นแม่นเป็นกลุ่มมาก อันนี้คันยังไม่ได้ใส่ศูนย์หลังเลยนะครับ แต่ว่าคันมันเป็นธรรมชาติมาก เราดึงเข้าแล้วก็เล็งเอาปกติเลย ยังไม่ต้องใช้ศูนย์หลังก็ยิงกลุ่มได้อย่างนี้แล้ว เป็นคันที่ยิงดีมากครับ Torrex มีพี่ชายฝาแฝดครับ ชื่อว่า Torrex XT คันนี้ นะครับ ก็ดีขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ดีขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง เป็น limb ที่สั้นลงนะครับ รอกที่ให้ความเร็วสูงขึ้นนะครับ เป็น สามร้อยสามสิบหก ฟุต per second นะครับ ระยะปรับ draw length ก็เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบห้าจุดห้า ถึง สามสิบ มี roller นะครับ cable guard เป็น roller ที่จะทำให้ จังหวะดึง smooth ขึ้นนะครับ แล้วก็มี shock pod สำหรับลดแรงสั่นสะเทือนของคันเพิ่มมา เจ้า Torrex XT ตัวนี้จะมาเป็นคันเปล่านะครับ เป็นทางเลือกของคุณว่าคุณอยากจะใส่อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์เป็น rest แบบไหนเลือกใส่ได้เอง แล้วก็จะมีสีให้เลือกมากขึ้นนะครับ ก็มีลายพรางสีดำแล้วก็ตัวนี้เป็นสีเทาครับ คราวนี้มาลอง Torrex XT พี่ชายฝาแฝดคนโตมั้งครับ ดึงหนักกว่า Torrex เห็นได้ชัดนะครับ แต่ว่าตอนสุดแล้วก็เบาเหมือนกันครับ จังหวะยิงหนักแน่นกว่ามาก ครับ ยิงสนุก เป็นคันที่ยิงสนุกเลยครับ ถ้าใครชอบแรงชอบมัน ลองดูคันนี้ครับ ดึงหนักตอนสุดท้ายเบาครับ ยิงแม่นด้วยนะครับเนี่ยทำเป็นเล่นไป นี่ปี๊บยังไม่พอดียังไม่ได้ปรับปี๊บไม่ได้ใช้ปี๊บนะครับ สอยลูกกันเลยอะ ใช้ได้เลยครับ แม่นเหลือเชื่อ ก็อันนี้ Torrex XT สามลูกแรกเลยที่ยังไม่ได้จูนคันไม่ทำอะไรเลยนะครับ ยิงไม่ไกลมาก อันนี้ยิงประมาณ สิบสอง เมตร เพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งศูนย์ แต่ก็ออกมาน่าแปลกใจครับ ไม่ได้ใช้ปี๊บหลัง ยังไม่ได้ตั้งศูนย์ไม่ทำอะไรเลย เล็งตรงไหนก็เข้าตรงนั้น สามลูก ถ้าปรับจูนให้เข้ากับเราแล้วน่าจะยิงดีมากเลยครับ ถ้าคุณอยากได้คันธนู compound ดีๆ สักคันหนึ่งนะครับ ทนทาน ยิงดี สมบุกสมบันได้ นี่นะครับ Hoyt Torrex นะครับ คันม้าใช้หรือว่า Workhorse จาก Hoyt Torrex ธรรมดามาเป็นชุดครับ อุปกรณ์ครบมาเลยมี สอง สีให้เลือก คือลายพรางแล้วก็ดำ Torrex XT นะครับ พี่ชายคนโต เพิ่มสมรรถนะขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ มาคันเปล่าๆให้เราเลือกอุปกรณ์ที่เราถูกใจใส่เข้าไปได้ ทั้งสองคันเลือกคันไหนก็ได้ครับ ไม่ผิดผิดหวังแน่นอน จาก Hoyt ผู้ผลิตธนูที่ดีที่สุดในโลกเจ้าหนึ่งครับ ทั้งสองคันมากับหมวก Hoyt สวยๆด้วยนะครับ